วันนี้เราจะมาทำข้าวต้มมัดไส้กล้วยถั่วแดงนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มผัดข้าวกันเลยค่ะ วันนี้แม่อ้อยทำกิโลครึ่งนะคะ ข้าวเหนียวกิโลครึ่งกะทิก็กิโลครึ่งนะคะ แล้วก็ตัวที่ลอยๆอยู่นี่คือหอมแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับความอร่อยนะคะ แล้วก็แม่อ้อยจะใส่เกลือลงไปนะคะ ช้อนครึ่งค่ะ เสร็จนะคะ เราเอาข้าวลงไปเลยค่ะ ส่วนน้ำตาลเราจะใส่600 กรัมนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะผัดแล้วก็ถั่วแดงแม่อ้อยใช้ครึ่งกิโลนะคะ เดี๋ยวแม่จะผัดจนเขาแห้งนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้ข้าวเราเริ่มได้ที่แล้ว ทีนี้แม่อ้อยก็จะใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ ถั่วนี่คือแม่อ้อยเอาไปแช่น้ำประมาณสัก2 ชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปต้มนะคะ ต้มอีกประมาณ 30 นาทีนะคะ ปกติก็จะทำแต่ถั่วดำค่ะ ทีนี้พอดีไปซื้อของไปซื้อกล้วยอะค่ะ ก็ไปเจอถั่วแดง โอ้มันเป็นของชาวบ้านแบบ น่าทำอะ ก็เลยต้องจัดค่ะ ข้าวต้มกล้วย ข้าวต้มมัดไส้กล้วย ถั่วแดง โอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมตัวห่อกันเลยค่ะ โอเค หลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มห่อกันเลยค่ะ นี่นะคะ ใบตองนะคะ ไม่ค่อยใช้2ชั้นนะคะ สลับหัวท้ายนะคะ ข้างในจะเล็กกว่านะคะ ตักข้าวเหนียวใส่ห่อเล็กใหญ่ตามชอบนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กล้วยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว ก็พับค่ะ นี่นะคะ พับแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็จับจีบนะคะ นี่นะคะ ดันเข้า แล้วก็พับ ข้างนี้เหมือนกันค่ะ ก็ดันเข้านะคะ แล้วก็พับ ใบตองค่อนข้างจะกรอบนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครห่อไม่เก่งต้องเอาใบตองไปตากแดดก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นใบตองเขาจะแตกค่ะ เดี๋ยวห่อให้ดูอีกห่อนึงนะคะ แล้วก็ใส่กล้วยลงไปค่ะ แล้วก็พับนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ จับจีบให้เป็นนมนะคะ นี่ค่ะ กดค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยขอห่อให้เสร็จนะคะ แล้วเราค่อยนำไปนึ่งกัน ใช้เวลานึ่งประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะคะ โอเคนะคะ แม่อ้อยห่อเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะนำไปนึ่งนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ สุกเรียบร้อยค่ะ ข้าวต้มมัดนะคะ หอมหอม เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ